โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาแจก Script dupe เหมือนเดิมนะครับ dupe เงาเหมือนเดิมนะครับอืมรู้สึกว่าช่วงนี้แจกบ่อยมากเลยนะเนาะ ก็แต่อันนี้จะไม่ใช่ Script ตัวเดิมนะครับเป็น Script ของอีก hub หนึ่งนะครับผมซึ่งไม่ต้อง get key นะครับไม่เหมือนของ native นะครับไม่ต้อง get key ด้วยนะครับ ซึ่งก็ทำแบบสะดวกสบายมากขึ้นนะครับสำหรับคนที่ get key ไม่เป็นนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อันดับแรกแล้วผมขายปลาก่อน เอ้ยไม่ขายดีกว่านะ เราต้องใช้ปลาในการ dupe นะครับ ต้องใช้ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ตัวขึ้นไปครับ จะ dupe ติดง่ายมากนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผม run Script เลยแล้วกัน รอสักครู่นะครับ run ไปแล้วนะครับ ใช้ตัวลาซิโน่นะครับ ตอนนี้ผมใช้ตัวลาซิโน่นี่มาแล้ว Average Hub นะครับ นี่ครับผมมาละ โอเค ก็ให้เรามาที่ช่องนี้นะครับ Ghost Dupe นะครับ อ่ะ เราก็ อ่าสามารถ dupe ได้เลยนะครับ อ่าวิธีทำเราก็ปรับ delay นะครับ อ่ะหนึ่งจะดีที่สุดนะครับ ถึงจะช้าหน่อยแต่มันดีสุดนะ เราก็เปิด lot spam เลย แล้วเราก็เปิด player lag นะครับ นะ เปิดไปเลยครับ ทำให้เซิร์ฟ lag นะครับ แบบนี้ หรือว่าถ้าใครแบบไม่อยากรอให้มันหาย lag ก็ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับ เพราะว่าแม่ง lag ไปตอนเนี้ย โอเค ปิดเลยตอนนี้ ผมรอ ผมรอมันหาย lag แป๊บนึงนะทุกคน ที่จริงไม่ต้องเปิดก็ได้นะ แต่ถ้าปลาน้อยอะต้องเปิดนะครับ รอแป๊บ รอแป๊บ โอเค มันค่อยๆขยับ โอเค ผมหยุดก่อน แล้วก็เราสามารถมากดตรง Ghost Counter ได้นะครับ ตอนนี้มีเจ็ดตัวอยู่เลยนะครับ ถ้าเราอยากให้มันเยอะกว่านี้ก็ทำเหมือนเดิมครับนี่ เนี่ยทำเหมือนเดิม เนี่ยมันก็ ถ้าเราไม่เปิด Player Lag นะครับ มันจะไม่ขึ้นนะ เห็นปะ เราก็เปิด เปิดไปด้วยนะครับ เนี่ยของผมเปิดแล้วมันค้างเลยนะทุกคน เพราะว่าปลาผมปลาปลาเยอะนะครับ ปลาตัวใหญ่อะเยอะนะครับ อ่าเนี่ย ผมก็จะเปิดไว้ประมาณนี้ เปิดไว้สักพักแล้วกัน อันนี้มันเป็น Script เอ่อ ไม่ต้อง get key นะครับ มันอาจจะ ดูแบบใช้ยุ่งยากหน่อยนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเราลองกดปิดดูแล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะแป๊บนึงนะ โอเค นี่ครับ อ่ะ เหมือนเมื่อกี้จะเห็นหน้าต่าง Script ไม่ครบ อ่ะนี่ครับ อ่ะ หน้าต่าง Script เป็นแบบนี้นะครับ ก็ run Script มาแล้วกดกดรูปนี้ครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมกดโกดเนี่ย มันขึ้นเจ็ดนะครับ เหมือนมันจะบั๊กนะครับผม ก็ตอนเนี้ยปลาผมเหมือนเหมือนมันจะเยอะไปนะครับ เราต้องลดลงหน่อยนะครับ อืม เดี๋ยวผมไปขายปลาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาลองอีกทีหนึ่งเนาะ โอ้โห มันยังบั๊กอยู่เลยนี่ ก็ Script มันอาจจะไม่ได้ดีเท่าไอของ native นะครับ เพราะว่ามันมันไม่ต้องเคลียร์เออ นั่นแหละ คือคือมันก็อาจจะไม่ได้ดีเทียบเท่านะครับ แต่ก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ใช้ได้ โอเค เดี๋ยวผมไปลองขายปลาแล้วลองมาทำใหม่ดูนะครับ โอเค ขายไปเลย โอ้โห กดขายไม่ได้ด้วย บั๊กด้วย ดูดิ โอ้โห ค้างเลย ช่างมันแล้วกันทุกคน ก็เดี๋ยวผมลองไปตกปลาเลยแล้วกัน อ่ะ ถ้าอยากให้ลดแหลกนะครับ ก็ปิด ยู ไอ เนาะ อ่ะ เดี๋ยววาร์ปไปนี่เลย teleport teleport to zone the depth นี่ มาแล้วนะครับ มาแล้ว โอ้ย ค้าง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 ทำไมวาร์ปมาตรงนี้แล้วค้างเลยเนี่ย ปกติไม่ค้างนะทุกคน โอเค รอมันก่อนแล้วกัน โอ้ มาแล้วครับ ก็เดี๋ยวผมจะตกให้ดูเนาะ อันนี้ปิดผีไปนะครับ ปิดผีจะลดแหลกเหมือนกันนะ อันนี้มีผีกี่ตัว อุ้ย ร้อยสิบสาม มาจากไหนเนี่ย โอ้โห แป๊บเดียว โอ้โห มาจากไหนเนี่ย ร้อยสิบสาม อ่ะ เดี๋ยวเราใช้กันเลยแล้วกันนะ ก็ที่มันมาเยอะผมว่าน่าจะเพราะไอ้นี่นะครับ เมื่อกี้ที่ผมกดอันเนี้ยเปิดอันนี้กับอันนี้ แล้วก็ค้างไว้สักพักหนึ่งอ่ะ แล้วก็ปิดนะ มันต้องน่าจะต้องรอสักพักให้เซิร์ฟมันตามอัปเดตทันก่อนนะครับ แบบให้เซิร์ฟมันหาย ping อ่ะ แล้วเราจะเอ่อเห็นผีเพิ่มขึ้นอ่ะ เนี่ยเห็นปะร้อยสิบสามเนี่ย โอเค เราไปใช้กันเลย ก็ปิด ยู ไอ เพื่อความลื่นขึ้นนะครับผม Auto Cache Auto Check เปิดไปให้หมดเลยครับ อุ้ย ค้างเลยแป๊บนึงนะทุกคน ค้างอะไรเอ่ย โอเคนะครับทุกคน ผมกลับมาละ ผมใช้เงาประมาณ ห้าสิบแปด ตัวรอบนี้ เมื่อกี้เหมือนมันโอ้เยอะไปนะค้างเลยนะทุกคน ขนาดคอมแบบก็ไม่ได้กากนะคอมผมอะเออ แต่แม่งหลุดไปเลยนะ โอเคก็ เดี๋ยวผมลองตกปลาดูเนาะ อ่ะใช้เบ็ดนี้เลย ใช้เบ็ดนี้ตกเลย อ่ะ Auto Cache Auto Cast อ่ะ นี่ครับมาแล้ว ตัวที่หนึ่ง อ่ะ ย่อได้นะ อ่ะ ครั้งที่สาม มาละ ปึ๊บ นี่ครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ ใช้ได้นะครับ ดู มาแล้วนี่ครับ มาแล้ว นี่เลยนะครับ ใช้ได้เหมือน native เลยนะครับ แต่อาจจะยุ่งยากกว่านิดนึงนะทุกคน อาจจะยุ่งยากกว่านิดนึง ผมก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันไอ้วิธีใช้ Script ในของค่ายนี้ครับ เพราะว่าเวลาบางทีมันก็กดมันก็ได้เยอะ บางทีมันก็ได้น้อยนะทุกคน เออ ลองไปใช้กันดูได้นะครับผม ตัวรันซีโน่นะ ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ ส่วน Script ผมจะทิ้งไว้ให้ใน Discord นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย